รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ถ้านึกถึงต้นไม้สวยๆในโคราชอยากจะไปประดับสวนที่บ้านกันแล้ว คนโคราชเขาก็จะบอกว่ามาที่โคกกรวดสิครับ ใช่แล้วต้องมาที่นี่เพราะว่าถือเป็นตลาดค้าส่งและปลีกต้นไม้ที่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในโคราชครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำตลาดไม้ดอกไม้ประดับโคกกรวดที่นี่ก็เที่ยวได้ครับ
ก็ใครรู้จักกันเป็นดีอยู่แล้วนะครับว่าที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของต้นไม้หลายสายพันธุ์นานาพันธุ์ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปทำอะไรจุดแรกนะครับเราไปกันที่สวนเขาดินเฉลิมพระเกียรติบ้านหนองรังกานะครับแถบนั้นนะครับก็คือขายต้นไม้เหมือนกันแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีการขายส่งเป็นต้นไม้พุ่มต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้ที่ไว้สำหรับในการจัดสวน เราเคยไปตามสวนสาธารณะหรือไปตามรีสอร์ทไปตามโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีการจัดสวนไว้จะเป็นประมาณเนี้ยเท่าๆเอวโอหรือว่าจะเป็นสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แถบนั้นทั้งแถบคือทั้งหมู่บ้านขายพวกเกี่ยวกับต้นไม้โอ้ยหลายสายพันธุ์หลายแบบมากจะมีต้นไม้ที่เป็นแบบว่า สมัยใหม่ที่เราแบบเห็นกันแล้วเอาแบบมาประดับอะไรอย่างเงี้ยตามโรงแรมตามรีสอร์ทให้มันสวยงามเนี่ยตกแต่งอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้มงคลหน่อยก็มีเช่นเดียวกันบ้านหนองรังกาเนี่ยเขาก็จะมีการเพาะปลูกในเรื่องของต้นไม้รับจากที่ตรงนั้นน่ะนะครับไปขายยังที่อื่นๆก็มีนะครับถือว่าตรงนั้นจะเป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่งในการ ขายต้นไม้โดยเฉพาะเลยก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะนำต้นไม้อะไรที่แบบว่า อยากจะได้ไปประดับบ้านหรือประดับโรงแรมหรือรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาเอาเองเพราะต้นไม้บางต้นน่ะแค่10 บาทเองคุณนะต้นไม้เนี่ยคือต้นใหญ่แล้วนะคือสามารถเอาลงแปลงลง ที่คุณจะปลูกได้อะประดับได้อะคือ10 บาทอะ มันถูกมาก พอเรา ออกมาจากบ้านหนองลังกามานะครับก็มาอยู่ที่ตรงเนี้ยถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เป็นจุดใหญ่และเป็นจุดที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็น สถานที่ที่แบบว่า ขายต้นไม้เยอะมากต้องบอกว่าเยอะมากๆนี่ถือว่าเป็นทั้งปลีกทั้งส่งที่นี่มีตั้งแต่พุ่มเล็กๆนะจนไปถึงต้นใหญ่ๆเลยจะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นบัวก็มีหรือจะเป็นต้นกระบองเพชรซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์ ค้าส่งไม้ดอกไม้ประดับของเมืองโคราชคือถ้ามาโคกกรวดนะบนเขาเรียกว่าริมถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพนะครับก็จะเห็นตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจแล้วก็ขายส่งขายปลีกที่ถูกมากคือส่งถูกแล้วปลีกก็ยังถูก นั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าเราควรจะต้องมาเที่ยวหรือมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยคือ ฟ้าฝนเริ่มเป็นใจแล้วก็โปรยปลายแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมเช็คอินแล้วก็ถ่ายภาพนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับว่าที่นี่ก็เที่ยวได้นั่นเองครับ